สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 2781 ทรงพลัง เทพเจ้าเทียมทั้งสี่ในวังแห่งยมโลกต่างสงสัยและเจตจำนงของพวกเขากำลังสั่นคลอนเพราะเรื่องนี้แปลกประหลาดจริงๆ เห็นได้ชัดว่าจางลั่วเฉินครอบครองสมบัติมากมายนับไม่ถ้วนทำไมเทพเจ้าหูเจียงและสตรีเซนผู้แสนวิเศษจึงไม่ลงมือเอง คงจื่อสวดมนต์เพื่อชำระล้างความคิดฟุ้งซ่านในจิตใจแล้วเหล่าเทพเจ้าเทียมอีก3องค์และกล่าวว่าอย่าหลงเชื่อคำพูดของจางลั่วเฉินเราไม่มีทางเลือกหากคิดจะถอยหนีเมื่อใดเราทุกคนจะต้องตายในมือของเขา ดวงตาของหลานกู่กลับมาแน่วแน่อีกครั้งและกล่าวว่า ใช่อย่าไปฟังจางลั่วเฉินเขาต้องการทำลายความตั้งใจของเรา จางลั่วเฉินส่ายหัวเล็กน้อยและชี้ไปที่ด้านหลังของกระจกปีศาจจางสาน ปัง เหมือนเสียงระฆังที่ถูกตีริ้วคลื่นคล้ายผิวน้ำปรากฏขึ้นบนผิวของกระจกปีศาจจางสานละอองน้ำแข็งที่ดูดซับไว้ก่อนหน้านี้พุ่งออกมาในทิศทางที่ตรงกันข้ามด้วยความเร็วที่สูงขึ้นกระทบกับหลานกู่ ด้วยพรจากสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนพลังของสายฝนแสงคริสตัลน้ำแข็งจึงเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ฟุบ ฝนแสงคริสตัลน้ำแข็งทะลุทะลวงกรอบป้องกันของหลานกู่ทีละระลอกพุ่งเข้าใส่ร่างเทพก่อให้เกิดรูโปร่งแสงขึ้น เหล่าเทพเจ้าเทียมผู้น่าสงสารไม่มีโลกแห่งเทพอยู่จริงและพลังป้องกันของพวกมันก็เทียบไม่ได้กับพลังเทพที่แท้จริง กระบี่ขั้วโลกเหนือศีรษะของเป่ยวี่ปรากฏกระบี่ที่ส่องประกายเจิดจรัสเปี่ยมด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์และพลังกระบี่ ฟุ้ง กระบี่สงครามพุ่งตรงไปยังจางลั่วเฉินด้วยความเร็วที่เหนือความคาดหมาย ฝีมือกระบี่ของจางลั่วเฉินนั้นเฉียบแหลมมากเขาจะกลัวนางได้อย่างไร กระบี่สงครามพุ่งเข้ามาหาเขาและกระบี่โบราณเฉินหยวนของจางลั่วเฉินก็ฟาดฟันออกมาเช่นกัน แต่ไม่ได้ใช้การปะทะตรงๆแต่เป็นการฟันกระบี่กันไปมา กระบี่โบราณเฉินหยวนลากเป็นวงกลมไปตามขอบของกระบี่สงคราม ตัดพลังทั้งหมดทิ้งออกไป เป่ยวี่สังเกตเห็นว่าพลังของกระบี่ต่อสู้ของนางกำลังอ่อนลงเรื่อยๆและการเชื่อมต่อกับนางก็เริ่มไม่ชัดเจนสีหน้าของนางเปลี่ยนไป นางได้ใช้ทักษะเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเพื่อไล่ตามและคว้าด้ามกระบี่ต่อสู้ไว้ เจ้าได้เข้ามาในเขตแดนของข้าแล้ว จางลั่วเฉินกล่าว ทันใดนั้นเป่ยวี่รู้สึกว่า พื้นที่ใต้ฝ่าเท้าของนางทรุดตัวลงและร่างกายของนางก็ร่วงลงมาอย่างควบคุมไม่ได้ในขณะที่นางกำลังจะทะยานขึ้นไป นางก็พบว่ามีแรงดึงดูดมหาศาลมาจากด้านบน ในขณะเดียวกันกระบี่ของจางลั่วเฉินก็ฟาดลงมาจากด้านบนเช่นกัน ปราณศักดิ์สิทธิ์พุ่งพล่านในร่างของเป่ยวี่แสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งออกมาจากฝ่ามือของนางแสงนั้นส่องสว่างไปไกลหลายพันลี้อย่างไรก็ตามนางพบว่ากระบี่ของจางลั่วเฉินนั้นกำลังพุ่งมาจากด้านขวา นางหลบได้อย่างรวดเร็ว ฟุบ เอวของนางเจ็บและโลหิตเทพก็ไหลออกมามากมาย ถึงแม้ว่านางจะรอดพ้นจากชะตากรรมที่ถูกฟันครึ่งตัว แต่ปราณกระบี่ของกระบี่โบราณเฉินหยวนก็ยังคงแทรกซึมเข้ามาสู่ร่างกายของนาง ปราณกระบี่นั้นมีร่องรอยเวลาอยู่มากมาย ซึ่งทำให้ช่วงอายุขัยของนางสั้นลงไปมาก เป่ยวี่รู้สึกไม่สบายใจอย่างมากที่ต้องต่อสู้กับศัตรูอย่างจางลั่วเฉิน ความวุ่นวายในมิติทำให้นางจับเป้าหมายคู่ต่อสู้ได้ยาก เวลาเป็นสิ่งที่แปลกประหลาด และนางอาจได้รับผลกระทบทางจิตใจหากไม่ระมัดระวัง ปัง ดาวมังกรแคระที่โจมตีมาจากอีกทิศทางหนึ่งถูกผลักดันกลับไปโดยวงล้อจันเพชรของจางลั่วเฉิน หลานกู่และเป่ยวี่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บและล้อมจางลั่วเฉินอีกครั้ง โดยใช้กลยุทธ์ของตนเองโจมตีทีละคน คราวนี้พวกเขาร่วมมือกันอย่างราบรื่นจนจางลั่วเฉินไม่สามารถต้านทานได้ทันที ถึงแม้จางลั่วเฉินจะต่อสู้กับเทพเจ้าเทียมทั้งสามด้วยตัวคนเดียว แต่เขาก็ดูเหมือนจะทำอะไรได้อย่างง่ายดาย พลังสมาธิของเขาจดจ่ออยู่กับคงจืออย่างสมบูรณ์ ฟุ้ง คงจือร่วงลงมาจากฟากฟ้าพุ่งเข้าหาจางลั่วเฉินและใช้ฝ่ามือกดลง ณ สนามรบที่จางลั่วเฉิน หลานกู่ เป่ยวี่ และดาวมังกรแคระอยู่ พื้นดินและสมีหลายร้อยลี้ทรุดตัวลงก่อตัวเป็นรูปห้าแฉก บริเวณที่ปกคลุมด้วยรูปห้าแฉกนั้นถูกปกคลุมไปด้วยแสงแห่งพุทธะโดยสมบูรณ์ หลานกู่ เป่ยวี่ และดาวมังกรแคระรีบล่าถอยไปอย่างรวดเร็ว จางลั่วเฉินรู้สึกราวกับว่าเขากำลังถูกฝอซานกดดัน และแรงกดดันนั้นก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ พื้นดินใต้ฝ่าเท้าของเขาปกคลุมไปด้วยลวดลายศักดิ์สิทธิ์ทำให้เขาไม่สามารถหลบหนีจากพื้นดินได้ เขาเงยหน้าขึ้นมองและกล่าวว่า เผ่าเนเธอร์ไม่ได้ฝึกฝนคำสาปแต่ฝึกฝนสายพุทธะ เท่ากับเป็นการดูหมิ่นสายพุทธะอย่างสิ้นเชิง จางลั่วเฉินขยับเท้าออกไปด้านนอกและกางมือออก ในชั่วพริบตา สัญลักษณ์หยินหยางไทเก๊กก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเขา มันไร้ประโยชน์ในห้วงเหวแห่งความมืดมิดหยินหยางและธาตุทั้งห้าทำอะไรไม่ได้หรอก เสียงของหลานกูดังมาจากระยะไกลด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ย ใครบอกว่ามันคือหยินหยางและธาตุทั้งห้า มันคืออูจีต่างหาก จางลั่วเฉินพึมพำคำเหล่านี้ในใจเงียบๆ เมื่อเห็นว่าคงจือสามารถสังหารเทพเจ้าเทียมระดับล่างได้แล้ว ฝ่ามือของเขากำลังจะลงมือโจมตีจางลั่วเฉิน แต่เขากลับเห็นมือขวาของจางลั่วเฉินยกขึ้นไปบนฟ้า มือทองคำทำลายล้างโลกตกลงมาจากท้องฟ้าด้วยมือมนุษย์เล็กๆ พลังงานมืดระหว่างฟ้าดินยังคงรวมตัวกันเข้าหาจางลั่วเฉินอย่างต่อเนื่อง ฝ่ามือทั้งสองข้างแตะกัน จางลั่วเฉินได้แปลงร่างเป็นลูกบอลแสงสีดำอย่างสมบูรณ์ และเขากำลังยืนหยัดต่อสู้กับมือทองคำทำลายล้างโลกที่มีความยาวหลายร้อยลี้ ซึ่งจริงๆแล้วถือว่าสูสีกันมาก เป็นไปได้ยังไง ในห้วงเหวความมืดมิดทำไมจางลั่วเฉินถึงสามารถยังใช้เวทมนต์และควบคุมกฎฟ้าดินให้เป็นประโยชน์ต่อตนเองได้ ดาวมังกรแคระแทบจะคำรามออกมา หลานกู่กล่าวว่า ไม่ใช่กฎฟ้าดินถูกนำมาใช้ แต่เป็นเพียงพลังงานแห่งความมืดที่ถูกนำมาใช้ต่างหาก วิถีแห่งความมืดของจางลั่วเฉินนั้นเฉียบแหลมมาก ในระดับมหาเซียน เขาสามารถรวบรวมพลังแห่งความมืดได้มากขนาดนี้ได้ยังไง เป็นไปไม่ได้สำหรับเขา เขายังเป็นเจ้าแห่งความมืดด้วยเหรอ เป่ยวี่รู้สึกว่ายากจะเข้าใจ พวกเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าเจตจำนงอันศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขีดจำกัดของจางลั่วเฉินนั้นเทียบเท่ากับวิถีแห่งสวรรค์และสามารถรวบรวมพลังทั้งหมดในโลกได้ พลังมืดแห่งห้วงเหวแห่งความมืดสามารถบดบังหลักคำสอนต้นกำเนิดได้ แต่ไม่อาจบดบังเจตจำนงเซียนไร้ขอบเขตได้ เพราะความมืดก็มีอยู่ในความไม่สิ้นสุดเช่นกัน ในความไม่มีสิ้นสุดไม่มีสิ่งใดเลย ว้า เสียงคำรามของสัตว์ประหลาดนับไม่ถ้วนดังมาจากทุกทางและเข้าใกล้มาทุกทีแล้ว สีหน้าของหลานกูเป่ยวี่และดาวมังกรแคระเปลี่ยนไป พวกเขารู้ว่ามีอสุรกายจำนวนมากกำลังมา พวกเขามองหน้ากัน และแต่ละคนก็เปิดใช้งานนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของตน เปิดใช้งานอักขระในตัวนักรบ และโจมตีใส่กองกำลังที่กำลังลุกเข้ามา ลูกบอลแสงสีดำใต้ร่างของมี่ซือจิน พุ่งเข้าโจมตี กระบี่หนึ่งเล่ม แหวนรูปดาวหนึ่งวง และโดมิโนหนึ่งตัว จางลั่วเฉินคำรามเสียงยาว และรอยแยกมิติจำนวนมากปรากฏขึ้นรอบตัวเขา เขาใช้พลังมิติทำลายการกดดันของคงจืออย่างรุนแรง และก่อนที่อาวุธทั้งสามจะโจมตีเขา เขาก็หนีรอดจากเงื้อมือของหมี่ซือจินไปได้ ตุ้ม มือสีทองซึ่งมีความยาวหลายร้อยลี้ได้กระแทกพื้นอย่างแรง ทวีปอวกาศมืดที่มีความยาวเกือบ 20,000 ลี้นี้ ตามมาด้วยรอยแตกบนพื้นดินจำนวนมาก รอยแยกบนพื้นดินขยายตัว โดยมีหลุมรูปฝ่ามือเป็นศูนย์กลาง และแยกออกเป็นชิ้นๆ กลายเป็นแผ่นเปลือกโลกหลายสิบแผ่นที่พุ่งไปในทิศทางต่างๆ เหล่าอสุรกายที่พุ่งตรงมายังสถานที่แห่งนี้ต่างได้รับความเสียหายอย่างหนักและคร่ำครวญอย่างน่าเวทนา การทะลุทะลวงผ่านห้วงแห่งความมืดมิดนั้นยากมาก แม้แต่เทพเจ้าเทียมก็ยังทำไม่ได้ จางลั่วเฉินจะต้องชดใช้กรรมนั้น โดยมีรอยเลือดปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขา เมื่อเห็นว่าจางลั่วเฉินได้รับบาดเจ็บ เทพเจ้าเทียมทั้งสี่ในวังยมโลกก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น พวกเขาไม่สนใจเหล่าอสุรกายจำนวนมากที่กำลังเข้ามา และต้องการใช้โอกาสนี้ สังหารจางลั่วเฉินเท่านั้น เนื่องจากเทพเจ้าที่แท้จริงของวังยมโลกใช้พวกเขาในการฆ่าตัวตาย พวกเขาจึงสังหารจางลั่วเฉินและได้รับผลประโยชน์มากมาย ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถบินหนีไปได้ไกล มีหลักคำสอนอยู่ มีสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนที่ใดในโลกที่มันไปไม่ได้ บางทีเราอาจต้องอาศัยความลึกลับมากมายเพื่อพัฒนาพลังจิตของเจ้าให้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และใช้พลังจิตนั้นเอาชนะความทุกข์ยากหยวนหุยได้ นี่คือสิ่งที่พวกเขาวางแผนไว้ในใจ ทุกทิศทุกทางปรากฏดวงตาของสัตว์ประหลาดจำนวนมาก ซึ่งล้วนแต่ดุร้าย อย่างไรก็ตาม พวกเขาก็ดูเหมือนจะกลัวจางลั่วเฉินและเทพเจ้าเทียมทั้งสี่ด้วยเช่นกัน พวกเขาจึงไม่กล้าเข้าใกล้ในตอนนี้ ราวกับกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ จางลั่วเฉินใช้มือเช็ดเลือดที่มุมปาก เลียและกลืนลงท้องไป เลือดของเขามีดินโลหิตซีด ซึ่งไม่สามารถระบายออกไปได้ตามใจชอบ ดูเหมือนว่าเทพเจ้าที่แท้จริงของวังยมโลกจะยังไม่มาจริงๆ จางลั่วเฉินกล่าว เจ้ายังไม่รู้ตัวอีกเหรอเราไม่จำเป็นต้องพึ่งเทพเจ้าที่แท้จริงเพื่อฆ่าเจ้า เป่ยวี่กล่าว จางลั่วเฉินขมวดคิ้วและพูดว่า เป็นผู้หญิงที่พูดมากจริงๆ เจ้า เป่ยวี่ควบคุมกระบี่ต่อสู้ที่แขวนอยู่ในศีรษะของจางลั่วเฉินและฟาดฟันลงมาด้วยกระบี่นั้น จางลั่วเฉินดันฝ่ามือไปข้างหน้าและเกิดการผันผวนของมิติขึ้นในฝ่ามือของเขา ใจกลางของความปั่นป่วนในมิติหินโบราณสูง6 ฟุตพุ่งออกมาและปะทะกับกระบี่สงครามระดับสิ่งประดิษฐ์ราชาระดับ7ในชั่วพริบตาแสงของกระบี่ก็หรี่ลงและพลังของมันก็สลายไป แม้แต่จารึกบนตัวกระบี่ก็จางหายไปและหายไปในที่สุด ปั้งกระบี่สงครามระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและกลายเป็นเศษเหล็ก กระบี่สงครามของข้า เป่ยวี่รู้สึกไม่สบายตัวจนอยากจะอาเจียนเป็นเลือดแต่นางก็หวาดกลัวพลังของอนุสาวรีย์ที่พังทลายด้วยเช่นกัน ควรทราบว่าเป็นไปไม่ได้ที่สิ่งประดิษฐ์มหาเซียนจะทำให้สิ่งประดิษฐ์ราชาระดับ7แตกสลายด้วยการสัมผัสเพียงครั้งเดียวสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็แต่เมื่อระดับการฝึกฝนของบุคคลทั้งสองที่ต่อสู้กันนั้นแตกต่างกันอย่างมากเท่านั้น จางลั่วเฉินเหาะขึ้นไปบนอนุสาวรีย์ที่พังทลายผมยาวของเขาสะบัดไปตามลม พลังทั้งหมดในร่างกายของเขาพุ่งออกมาจากเท้าและไหลไปสู่อนุสาวรีย์นั้น บนซากศิลาจารึกโบราณ จารึกศักดิ์สิทธิ์แต่ละอันปรากฏขึ้นด้วยประกายแสงที่แตกต่างกันและแผ่ไอพลังแปลกประหลาดออกมา ทำให้โลกทั้งใบดูเหมือนหยุดนิ่งไปชั่วขณะ เมื่อเห็นแสงส่องออกมาจากศิลาที่พังทลายอยู่ใต้ฝ่าเท้าจางลั่วเฉินเหล่าเทพเจ้าเทียมทั้งสี่ในวังแห่งยมโลกต่างรู้สึกไม่สบายใจราวกับถูกลูกศรนับพันแทงทะลุหัวใจ สีหน้าของคงจือเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเขาอุทานว่า อนุสาวรีย์ท้าทายเทพนี่มันจะเป็นอนุสาวรีย์ท้าทายเทพได้ยังไง อนุสาวรีย์ท้าทายเทพยังคงอยู่ในโลกนี้ได้ยังไง มันไม่ถูกทำลายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้ามาจากตระกูลต่อต้านเทพยังไง สิ่งที่จางลั่วเฉินหยิบลงไปนั้น คืออนุสาวรีย์ท้าทายเทพ จางลั่วเฉินกลัวมันตลอดว่าเหล่าเทพผู้ทรงพลังจะหมายปองเขาและทำให้เขาถึงแก่ความตายดังนั้นเขาจึงไม่กล้าใช้อนุสาวรีย์ท้าทายเทพ ในห้วงแห่งความมืดมิดนั้นยังไม่มีเหตุผลที่ต้องกังวลใจ จางลั่วเฉินแสดงสีหน้าประหลาดใจและกล่าวว่าเจ้ารู้เรื่องอนุสาวรีย์ท้าทายเทพด้วยเหรอ และตระกูลต่อต้านเทพเป็นยังไงกัน เทพเจ้าเทียมอีก3องค์ต่างก็ดูสับสนงุนงงแต่คงจือกลับเด็ดเดี่ยวอย่างยิ่งเขาคว้าลูกประคำที่ห้อยอยู่รอบคอด้วยมือทั้งสองข้างลูกประคำทั้งหมด108ลูกทุกลูกมีหัวพุทธเจ้าพิมพ์อยู่เขาโยนลูกประคำทั้งหมดไปที่จางลั่วเฉิน ลูกประคำแต่ละเม็ดทำมาจากแก่นกลางของดาวเคราะห์หนึ่งดวง หลังจากยิงลูกประคำเสร็จแล้วคงจือก็หันหลังและวิ่งหนีไป จางลั่วเฉินเหยียบศิลาท้าทายเทพพุ่งเข้าใส่ลูกประคำ108 เม็ดทันใดนั้นก็เกิดการระเบิดขึ้นราวกับเสียงฟ้าร้องศักดิ์สิทธิ์ลูกประคำทั้งหมดระเบิดและกลายเป็นผงธุลี เป่ยวี่หลานกูและดาวมังกรแคระไม่รู้ว่าอนุสาวรีย์ท้าทายเทพนั้นน่าสะพรึงกลัวเพียงใดพวกเขาจะตอบสนองได้เร็วเท่ากับคงจือได้อย่างไร พวกเขาเห็นจางลั่วเฉินบินเข้ามาหาพวกเขาเร็วมากจนหนีไม่พ้นเลย โชคดีที่เทพเจ้าทั้งสามไม่สามารถหนีรอดได้พวกเขาแต่ละคนใช้พลังประจำกายแสดงพลังสูงสุดออกมาและโจมตีจางลั่วเฉินพร้อมกัน ตราบใดที่การโจมตีครั้งนี้สามารถขับไล่จางลั่วเฉินได้พวกเขาก็จะมีโอกาสหลบหนีไปได้ จางลั่วเฉินไม่ได้หลบหลีกหรือป้องกัน แต่ทุ่มสุดตัวเพื่อเปิดใช้งานอนุสาวรีย์ท้าทายเทพบนแผ่นอนุสาวรีย์ปรากฏคำสามคำและพลังสามอย่างก็พุ่งออกมาบทขยี้พลังเวทมนต์ของเทพเจ้าเทียมทั้งสาม ปังปังปัง มีคำสามคำถูกพิมพ์บนร่างของเทพเจ้าเทียมทั้งสามและทันใดนั้นร่างอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาก็ระเบิดกลายเป็นหมอกโลหิตและผงกระดูก แม้แต่ต้นกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าเหล่านั้นก็แตกสลาย หลังจากสังหารเทพเจ้าทั้งสามแล้วจางลั่วเฉินก็เลยล่าคงจือต่อไป แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ